สวัสดีครับ ผมนายพระเดชชุมลำชื่อเล่นชื่อกิตอายุ 19 ปีนะครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบรมราชินีนาถราชวิทยาลัยนะครับ จังหวัดราชบุรี บ้านของผมอยู่ตำบลวัดจันทร์อำเภอสิงหาจังหวัดสงขลาครับ เป็นทายาทเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้ง ฟาร์มของผมชื่อ KC Farm ตั้งอยู่อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช มีทั้งหมด 4 แปลง เนื้อที่รวมทั้งหมด 130 ไร่นะครับ บ่อเลี้ยง 14 บ่อ บ่อละ 3 ไร่นะครับ เดี๋ยวนี้ผมพาทุกท่านไปรู้จักกับฟาร์มผมกันเลยเชิญครับผม นะครับผมในส่วนของ KC1 นะครับ มีเนื้อที่ทั้งหมด 40 ไร่นะครับ บ่อเลี้ยง 3 บ่อ บ่อพักน้ำ 5 บ่อ บ่อบำบัดอีก 3 บ่อ และบ่ออนุบาล 1 บ่อนะครับ เดี๋ยวตามไปดูดีกว่าครับผมนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ข้างในฟาร์มแล้วนะครับ โครงการนี้นะครับดำเนินการไป 80% แล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูบ่อเลี้ยงนะครับ บ่อเลี้ยงของเรานะครับปู PE หนานะครับ 0.7 มิลนะครับซีล 100%นะครับ เพื่อป้องกันของเสียที่อยู่ใต้พื้นบ่อนะครับ ระดับความลึกจะอยู่ที่ 4 เมตร ระดับน้ำการเลี้ยงกุ้งจะอยู่ที่ 3 เมตรนะครับ เป้าหมายของเราก็คือใช้พื้นที่น้อยให้ได้ผลผลิตที่สูงนะครับ การเลี้ยงกุ้งของเราคือมีการลงกุ้งที่มีความหนาแน่น 1 ล้านตัวต่อไร่นะครับ จับอยู่ที่ 20 ตันต่อไร่ บ่อนี้ 3 ไร่ก็ลง 3 ล้านตัวนะครับ จะจับปิดบ่อที่ 60 ตันนะครับ ในส่วนของบ่ออนุบาลนะครับ เมื่อลูกกุ้งมาปุ๊บนะครับ เราก็จะเอากุ้งลงปล่อยสู่บ่ออนุบาลก่อนนะครับ โดยระยะเวลาอนุบาลจะอยู่ที่ประมาณ 15-20 วันก่อนจะปล่อยสู่บ่อเลี้ยงนะครับ เป้าหมายหลักนะครับก็คือเพื่อให้กุ้งปรับตัวและกินอาหารได้ทั่วบ่อนะครับ แล้วก็ดูความแข็งแรงของกุ้งก่อนจะปล่อยสู่บ่อเลี้ยงนะครับ ระบบลมนะครับ ก็จะมีการวางท่อลมไว้ใต้น้ำนะครับ ไว้ที่ก้นบ่อ การให้อาหารจะอยู่ที่ 8 มื้อต่อวันนะครับ แล้วเรื่องทำความสะอาดนะครับ ก็จะมีการถูบ่อแล้วก็ถ่ายน้ำทิ้งนะครับ ต่อมาคือระบบน้ำนะครับระบบน้ำของเรามาจากน้ำทะเลนะครับ โดยผ่านการฆ่าเชื้อจากคลอรีน แล้วก็พักมายังบ่อพักต่างๆนะครับ โดย นี้เป็นบ่อพักนะครับบ่อแรกแล้วเราจะไปบ่อพักที่2บ่อที่3ผมจะพาทุกท่านไปดูบ่อพักสุดท้ายนะครับ ว่าเราแตกต่างจากบ่ออื่นยังไง ครับนี่ก็คือบ่อพักบ่อสุดท้ายนะครับ โดยบ่อพักสุดท้ายนี้จะมีการ mix คลอรีนเข้าไปในท่อนะครับ ผสมกับลมนะครับ จะเป็นบ่อท้ายพอเมื่อน้ำผ่านไป จะไปตกตะกอนตรงกลางนะครับ แล้วเราจะใช้น้ำบน ซึ่ง น้ำบนเนี้ยสามารถนำไปใช้ต่อในบ่อเลี้ยงได้เลยนะครับ
นะครับนี่คือท่อน้ำเข้านะครับ น้ำที่เข้ามาจากบ่อพักสุดท้ายนะครับ ซึ่งผ่านการฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยน้ำหลักการของการนำเข้าคือน้ำเข้าจะต้องเท่ากับน้ำออกนะครับ
นะครับ อันนี้คือในส่วนของบ่อเลี้ยงนะครับ ซึ่งเรามองดีๆครับจะเห็นเครื่อง auto feed หรือเครื่องหว่านอัตโนมัตินะครับหว่านอาหารอัตโนมัติ เราจะมีด้วยกัน3อันเพื่อให้เพียงพอต่อกุ้งนะครับ ในเลี้ยงปริมาณที่มีความหนาแน่นสูง ส่วนการวางพัดใบพัดต่างๆ เราจะเปิดตลอดนะครับ เพื่อให้น้ำได้หมุนเวียนได้เวียนรอบบ่อนะครับ การวางพัดมีความสำคัญมาก เพราะถ้าเกิดเราวางพัดไม่ดีจะทำให้ตะกอนต่างๆ ตกหล่นได้ครับ การวางพัดแบบนี้จะทำให้แบบขอบมุมต่างๆ สามารถตะกอนไหลเวียนไปตรงกลางได้หมดเลยนะครับ